สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่การพยากรณ์ของราศีพิจิกค่ะและนี่คือดวงประจำเดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2565 ค่ะ มาเรามาเริ่มที่การงานนะเดือนนี้ โอเคอยู่งานที่คุณทำอยู่นั้นมั่นคงแข็งแรงดีอยู่ตัวคุณก็ทำงานเก่งเอาเรื่องเลย แต่คุณกลับมีความรู้สึกว่าอยากจะทำอะไรใหม่ๆหาอะไรใหม่ๆใส่ตัว นะคะจุดเริ่มต้น ตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับคนยุคนี้สมัยนี้งานที่ทำมาตั้งนานแล้วเราต้องหาอะไรใหม่ๆทำถูกต้องแล้วค่ะเดือนนี้คุณเป็นคนขยันอยู่ด้วยโดยความที่คุณก็เป็นคนทำงานเก่งถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงหาเส้นทางใหม่ๆ กับหน้าที่การงานกับเรื่องการงานของคุณ ได้แล้วในเดือนนี้ค่ะ นะ คนเก่งคนฉลาดนะคะคนเก่งคนฉลาดนะคนที่มองหาอะไรใหม่ๆใส่ตัวอยู่ตลอดเวลา เดือนนี้ ลงมือได้แล้วค่ะ ไม่มีอะไรช้าไม่มีอะไรสายเกินไปนะคะทำเลยค่ะ คุณวางแผนไว้แล้ว นะคะ สรุปการงานเดือนนี้ผ่านนะคะงานที่ทำอยู่ปัจจุบันนี้ก็โอเคแล้วแต่ตัวคุณอยากจะหาอะไรใหม่ๆใส่ตัวลงมือทำเลยค่ะ ไม่รู้ศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะการงานผ่าน 100% เต็มไปเลยนะคะเรื่องการเงินกันบ้างเนาะ ก็เยอะเดือนนี้กระเป๋าหนักกระเป๋าตุงค่ะ คุณได้ราชาเหรียญนะคะแล้วก็ได้1เหรียญค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในกำมือของคุณหมดคุณจะเนรมิตอะไรก็ได้ในเดือนนี้ แต่อาจารย์ขอเตือนสติสักนิดนึงแบ่งเก็บเป็นเงินทุนสำรองชีวิตเอาไว้ใช้ในยามที่เราทุกข์ยากเงินก้อนนี้เราจะไม่เก็บเราไม่มีกินก่อนค่อยเอาออกมานะคะ รับปากกันก่อนนะ สรุปการเงินผ่านในเดือนนี้ ต่อไปเรื่องสุขภาพนะคะเดือนนี้โอเคไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะมีไพ่แข็งแรงขึ้นมาประกบแล้วก็ สบายใจได้เลยนะคะเดือนนี้สามารถลุยทุกเรื่องทุกอย่างในชีวิตได้อย่างสบายใจเลยนะสุขภาพก็ผ่านแล้วนะเดือนนี้ต่อไปเรื่องความรักค่ะ คนโสดเดือนนี้ อาจารย์อยากให้คุณข้ามไปก่อน ไม่อยากให้คุณมี สำหรับคนโสดนะคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่อยากให้ใครเข้ามายุ่งยากในชีวิตของคุณนะ แต่นี้นะ แต่ถ้าเจอแล้วพบแล้วคนนี้สวยหล่อน่ารักมากๆทนไม่ไหวจริงๆต้องทักแชทไปสักหน่อย ทักแชทไปแล้วเขาเธอและเขาไม่ตอบอ่ะเลิกเลยแห้วนะคะอันนี้กินแห้วนะ แต่ถ้าทักไปแล้ว ตอบกลับ ต้องใช้เวลาในการจีบค่อนข้างนาน แต่ก็อย่างที่บอกไปเราเป็นไปแค่ตัวเลือกหนึ่งเราไม่ใช่เป็นตัวเลือกหลัก เพราะฉะนั้นเราต้องอาศัยเวลานาน นะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วในเดือนนี้คุณต้องการควบคุมแฟนของคุณ เพื่อไม่ให้แฟนคุณนอกลู่นอกทาง ซึ่งแฟนคุณไม่ชอบเขาเธอและเขาจะอึดอัดมากๆเพราะฉะนั้นแล้วเดือนนี้ปล่อยไปบ้าง นะคะยิ่งทำให้แฟนเราอึดอัดมากเท่าไหร่ มันก็เหมือนกับเราเปิดโอกาสให้เขาไปเธอให้เขาไปหาคนอื่น เพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็ต้องปล่อยไปบ้าง นะคะชวนกันไปกินข้าวนอกบ้านดีกว่า ชวนทำกิจกรรมนั่นนี่ดีกว่า แล้วก็ถ้าไม่สนใจไม่ say yes say no กับเราก็ต้องปล่อยไปเดือนนี้ มันเป็นเฉพาะเดือนนี้นะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ ไม่ต้องออกแนวจะมาควบคุมหรอกไม่ต้อง นะคะเพราะตัวคุณเองก็มั่นคงดี นะคะเรามีงานมีเงินสักอย่างน่ะ ไม่ใช่ว่าเนรมิตอะไรได้นะไม่ใช่นะคะเราดูมั่นคงอ่ะเราดูมั่นคงสักอย่างมัน คนมันจะไปมันไม่ไปหรอก นะคะ ประมาณนี้ในเดือนนี้คนมีคู่นะ นะ สรุปตามหน้าไพ่นี้นั้นไม่มีเรื่องอะไรให้ติอาจารย์ขอสรุปแล้วกันว่า คุณคิดถูกต้องแล้วที่คุณจะหาอะไรใหม่ๆใส่ตัวเอง คุณเป็นคนเก่งคน smart อยู่แล้วคนเฉลียวฉลาดทำงานเก่งขยันด้วย เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่คุณทำทุกวันนี้มันมั่นคงดีอยู่แล้วเราก็ควรจะมองหาอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตตัวเองบ้าง ถึงเวลาต้องนี่ค่ะมันมีทางเลือกทางแยกขึ้นมาแล้วนะ ไม่ใช่แยกทางนะมีทางเลือกขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างสองอย่างสามอย่าง เพราะฉะนั้นแล้วก็ ลงมือทำในเดือนนี้เพื่อความมั่นคงในชีวิตของตัวเอง นะคะเรื่องแฟนเราก็ปล่อยไปก่อนเดือนนี้เรามาลุยตรงนี้ดีกว่า นะคะอาจจะมีการชวนกันไปกินข้าวบ้างดูหนังบ้างอะไรอย่างนี้ดีกว่า เป็นกึ่งบังคับ <laughs> ไม่ใช่บังคับจำจี้จำไชนะในเรื่องที่ติ ก็ไม่อยากจะติมากเพราะเดี๋ยวคุณจะเหมือนกับเพ่งเล็งไปตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเดือนนี้คุณโอเคมากเดือนนี้คุณโอเคมากรายได้คุณก็เยอะมาก เยอะมากนะคะ ราชาเหรียญกับหนึ่งเหรียญนี่ไม่น้อยนะไม่น้อยได้ขึ้นจากเดิมเยอะเลย อ่ะ สรุปเป็นหน้าไพ่ที่ดีมาก มันอยู่ที่ว่าคุณจะแก้ไขปัญหาชีวิตส่วนตัวของคุณอย่างไรชีวิตการงานชีวิตภายนอกคุณอย่างไรมากกว่าในเดือนนี้ นะคะ อาจารย์ได้แค่ว่าเตือนสติเท่านั้น จะแก้ให้มันไม่เกิดขึ้นไม่ได้ เพราะตัวอาจารย์เองก็อยู่ในบ่วงกรรมนั้นเหมือนกัน นะคะ ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรัก สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ